โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับ ซึ่งผมก็รอที่จะกดเข้าไปดูตอนเที่ยงคืนว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับ เนื่องจากวันนี้เป็นวัน return ของ Sword Art Online นะครับ ชื่อกิจกรรมชื่อว่า Restart Full Dive นะครับ ยังไม่มาเหรอวะ มันไม่ได้มาเที่ยงคืนเหรอ เดี๋ยว ใช่เหรอ เอา <laughs> มันยังไม่มาเลย แย่แย่ โอเค งั้นเอาไว้โอเคครับ ตอนนี้กิจกรรมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณ 11:30 นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง Kirito อุ้ย โอ้ เป็นกิจกรรมแบบ กดตีไปเรื่อยๆ HP เหลือ0นะครับ ผมเล็งตัวนี้ไว้นะ กดทีละ1ก่อนแล้วกัน ผมจะยังไม่เติมคูปองเข้านะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น0นะครับ ถ้าสมมติผมเป็น GM แล้วผมเห็น คูปองเขาเรียกอะไร ถ้าสมมติผมเป็น GM แล้วผมเห็นคูปองของผู้เล่นเหลือประมาณ 200เนี่ย ผมจะแบบรีดให้หมดเลยนะครับ ให้มันเกลือๆแต่ถ้าผมเห็นคูปองเป็น0ผมจะให้มันดวงดีๆ แล้วแบบบีบบังคับให้เติมนะ <laughs> เขียนไปเลยฮะ ผมมีเอฟเฟกต์ไอ้ท่าเต้นหมดแล้วนะครับ เนื่องจากว่า ผมเล่นมากิจกรรมมาที่แล้วเล่นมาแล้วนะครับ โหตีเข้าแค่100เหรอวะ แปลว่านี้ตีเข้าแค่ 1,000 ดิ 1,000 ก็ 2,500 อุ้ยเฮียโคตรแพงไอ้สัส ว่าตีเข้า100จริงๆเหรอ แมว100ได้ไหม แต่ในพื้นที่ในกล่องไหมเพียงพอเนี่ยผมมีหมดแล้วเนี่ยถ้าเป็นอะไรก็มีหมดแล้ว100เอ้ย100เออ รู้ทันเกมหมดแล้วเนี่ย100เออ กดตีมันเข้าทีละ100เอง แต่ว่านี่ขนาดคัมภีร์ฟรีนะครับเนี่ย100โอเคหมดคัมภีร์ละงั้น ไปต่อกันในการโจมตี MED เดี๋ยวผมจะเติมเข้าทีละนิดนะครับ จะไม่เติมแบบยาวๆนะ เพราะว่าถ้าเติมแบบยาวๆเดี๋ยวผมว่าน่าจะ เกลือนะครับ เขาน่าจะบีบเงินเราออกหมดนะครับ เราจะเริ่มกันที่1 HP ก่อนนะครับ100อีกแล้ว แทบไม่มีอะไรให้ลุ้นเลย เราจะไปที่250นะครับ critical 1,400โห โอ้โห รุนแรง Critical 1,400ไอ้เอ้ย เฮ้ย ตอนนี้นะครับผมจะพยายามไปทีละน้อยๆนะเพื่อที่จะรู้ว่าราคามันเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมประมาณเท่าไหร่วะ300-400เจ้ากิจกรรมโง่แกทำให้ฉันดูแย่ เฮ้ยคี200 <laughs> นั่งดีใจไปเนี่ย เฮ้ยเอ้าเฮ้ยคีว่ะทุกคน 1,200เรื่องมันเหลือเยอะจังวะ 1,400โอ้ย <laughs> เรื่องมันก็เยอะเหมือนเดิมอะ ต่อ 1,500อุ้ยเฮียแรง อุ้ยแรงจัดแรงจัด มาม่าแม่ง <laughs> มาม่าแม่งก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย 1,400โอเคครับกลับมาต่อกันนะครับตอนนี้มี900คูปองครับบอกเลยจุกจุกแบบจุกนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะกด25ก่อนละกันนะครับ ไม่คลีวะงั้นก็ไปเลย250เรียบร้อย1,500โอเค ไปอีก210 1,300ผมขอเคลียร์ช่องรับของก่อนนะครับ ช่องเนี้ย โอเครับก่อนเดี๋ยวของมันเต็มนะครับเดี๋ยวยุ่งไม่ได้ skin เลยรับไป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  บันทึกการถูกรายงานอย่าโชว์เดี๋ยวผมอันนี้เผื่อเป็นการรายงานแบบคนอื่นรายงานผม <laughs> โอเคต่อกันนะครับ โอเคอันนี้ผมมีแล้วนะครับทั้งสองเลยกิจกรรมครั้งก่อน210 let's go 1,400นะครับ โอเคเลื่อนมันเหลือ2,800ผมจะไปครั้งเอ้ย เดี๋ยวผมใส่ทีละ25ก่อนนะครับ คีย์ไม่ติดเลยขอเติมเพิ่มเลยแล้วกัน จุกเป็นปีอ่ะอันเนี้ย <laughs> โอเคอันนี้ได้แน่นอนนะครับไป คีย์1,100เหลือ1,600แล้วยังไงก็ได้นะครับ 1,200เหลือเท่าไหร่400หรอ400แล้วก็ไปเลย ไม่ รอบนี้ขอเด้งคลีนะครับขอเด้งคลี1 2 3เออ <laughs> เรียบร้อยนะครับ เฮีย โอ้ย นะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ skin
These swords
คิริโตะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
just 戦うんじゃない。
ใส่เลยแล้วกัน
勝つんだ。
ครั้งนี้นะครับ ถามว่าเสียไปเท่าไหร่ <laughs> ผมบวกลบคูปองครับย้ำว่าเป็นคูปองไม่ใช่เงินจริงนะครับ คูปองเสียไป 2,966 นะครับ เกือบจะ 3,000 อีก 40 ไม่สิอีก 36 บาทก็จะ 3,000 นะครับ ก็อันนี้ก็จะประมาณ 2,500 บาทนะครับ ไม่ก็ 2,600 ประมาณนี้แหละ ไม่เกิน 2,600 นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าอยากให้สุ่มอะไรให้ดูอีกก็เตรียมงบให้ผมด้วยแล้วกันนะ <laughs> บ๊ายบาย จุ๊บๆ